จัดขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานบุญประเพณีตักบาตรเทโว งานกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ซึ่งในปีนี้จังหวัดอุทัยธานีได้จัดขึ้นตั้งแต่ค่ำของวันที่ 4 ตุลาคม โดยได้มีการแสดงแสงสีเสียง เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของประเพณีการตักบาตรเทโว งานบุญประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่สืบทอดจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ตามที่ปรากฏอยู่ในพุทธตำนานเรื่องเทโวโรหณสูตรประเพณีตักบาตรเทโวมาจากคำว่าเทโวโรหณะ หมายถึงการเสด็จลงมาจากเทวโลกหรือสวงสวรรค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายหลังจากที่ได้เสด็จขึ้นไปจำนำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมทำการเทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดา และเมื่อถึงวันแรม1ค่ำเดือน 11 ของทุกปี จึงมีการจัดงานตักบาตรเทโวขึ้นส่วนบรรยากาศของเช้าวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา กิจกรรมเริ่มด้วยการอัญเชิญพระพุทธรูปปางเสด็จจากดาวดึงส์ขึ้นประดิษฐานบนเสลี่ยงคานหาม โดยผู้หามแต่งกายนุ่งขาวห่มขาวเดินนำหน้าพระสงฆ์ที่มาจากทุกอำเภอในจังหวัดอุทัยธานีกว่า 500 รูป เดินอุ้มบาตรลงมาตามบันได 449 ขั้น ซึ่งเป็นภาพคล้ายที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มองดูผ้ากาสาวพัสของพระสงฆ์อันเหลืองอร่าม จะทอดยาวจากมณฑปเขาสแกกรัง สู่บริเวณวัดสังกัดรัตนคีรี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมตักบาตรโดยในปีนี้ได้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจกันมารอใส่บาตรข้าวต้มลูกโยนข้าวสารอาหารแห้ง โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุทัยธานีหวังว่าการจัดงานตักบาตรเทโวนี้จะเป็นกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
สำหรับงานกิจกรรมตักบาตรเทโวของจังหวัดอุทัยธานีในวันนี้นะฮะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำจังหวัดอุทัยธานีนะฮะงานตักบาตรเทโวเนี่ยเขาจะมีที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะฮะที่เป็นอยู่หน้าลานของวิหารพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดที่อยู่ในเป็นหนึ่งของเส้นทางออกบุญทั่วประเทศของจังหวัดอุทัยธานี และก็เป็นกิจกรรมของ เที่ยวไทยคือเศรษฐกิจครับของการท่องเที่ยวประเทศไทย ถือว่าตรงนี้ทุกปีนะอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยว ที่สนใจนะฮะเรื่องทางพุทธศาสนาส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธนะครับเข้ามาร่วมงาน ถือว่าเป็นงานที่ทางจังหวัดอุทัยธานีและภาครัฐและเอกชนนะฮะโดยเฉพาะประชาชนคนจังหวัดอุทัยธานีอยาก มีความพร้อมในการต้อนรับทั้งปีนี้และปีต่อๆไปครับ
ต้องไปเที่ยวกัน Let's take a break Come on let's have fun ได้รู้กันเมืองไทยดีแค่ไห Come to Thailand.
เที่ยวไทยคึกคัก รักเมืองไทยด้วยนะครับ
ไปออกไป Let's go Let's take a break ช่วยไทยต้องไปเที่ยวกัน Let's take a break.
เมื่อก่อนบ้านเราเคยร่มเย็น ยังเห็นป่าไม้ต้นน้ำลำธาร สัตว์ใหญ่น้อยอาศัยได้พึ่งพิง ทุกสิ่งเกื้อกูลเนิ่นนานด้วยพระบารมีพ่อหลวงของเรา พลิกฟื้นพื้นป่า ด้วยพระบารมี นี่คือหน้าที่ ยิ่งใหญ่ของไทยทุกคน รวมใจภักดี พร้อมเพรียงช่วยกันปลูกทุกแห่งหน วันละต้นเพื่อในหลวงเพื่อโลกเรา